ตาเนี่ยดู bright ขึ้นดูไม่เหมือนคนง่วงนอน ปกติจะดูเหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลาค่ะ แต่พอหลังจากที่ทำ Endotine เนี่ยค่ะ ก็ทำให้ตาเนี่ยเห็นได้ชัดขึ้น แล้วก็เหมือนมีลูกเล่นอะไรกับตาได้มากขึ้น กล้าแต่งตัวมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
หลังจากที่ศัลยกรรมไปนะคะ เสริมหน้าผากยกคิ้วปักหมุดนะคะ หน้ามีความละมุนขึ้นค่ะ มองทางไหนมุมไหนก็เป๊ะค่ะ จมูกดูเรียว หน้าผากดูมนกลม ทั้งหมดเนี้นะคะ ดูรับกันดีค่ะ เสริมโงเ่เฮงได้ดีเลยค่ะ
หลังทำ Endotine ส่องกล้องปักหมุดยกคิ้วนะคะ สบายดีค่ะ หลายๆคนทักเนาะว่าแบบว่าเออหน้าเด็กจังไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ happy มาก มีความสุขมาก ไม่ได้น่ากลัว รู้สึกว่า happy ที่สุดในการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ
ยกคิ้วส่องกล้องปักหมุดกับคุณหมอสมบูรณ์ที่ APEX ค่ะ